ชิปปี้ ศิรินทร์ เปิดใจหลังถ่ายละครบุหลันมันตรา เจ็บตัวถึงขั้นคอเคล็ด ชิปปี้ ศิรินทร์ปรีดียานนท์ นักแสดงมากฝีมือได้ออกมาเปิดเผยถึงประสบการณ์การถ่ายทำละครพีเรียดเรื่องแรกบุหลันมันตราทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทายและความยากลำบากโดยเฉพาะฉากแอ็กชันที่ชิปปี้ต้องเล่นจริงเจ็บจริงถึงขั้นคอเคล็ด ชิปปี้ได้เผยถึงความยากลำบากในการถ่ายทำละครเรื่องนี้โดยเฉพาะฉากแอ็กชันที่มีอยู่มากมายเช่นฉากตกหน้าผาขี่ม้ายิงธนูซึ่งเธอต้องเล่นเองโดยไม่มีสแตนด์อินชิปปี้เล่าว่าฉากตกเขาเป็นฉากที่ทำให้ฉันเจ็บตัวมากฉันต้องกลิ้งตีลังกาแบบเล่นจริงๆเลยค่ะกลับบ้านมาคอเคล็ดเลย นอกจากฉากแอ็กชันที่ท้าทายแล้วชิปปี้ยังได้เผยถึงความสุขในการได้สวมบทบาทเป็นบัวระวงตัวละครที่มีความสามารถรอบด้านและเก่งกาจในเรื่องการป้องกันตัวเอง ฉันรู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะเหมือนได้ถ่ายละครสามเรื่องในเวลาเดียวกันเพราะละครเรื่องนี้มีการย้อนเวลาไปมาทั้งในยุค สองพัน และสมัยอยุธยาซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่เราไม่คุ้นชินชิปปี้กล่าว ชิปปี้ยังได้เล่าถึงความสัมพันธ์อันดีกับนิว วงศกรปรมัตถากรนักแสดงคู่ขวัญของเธอในละครเรื่องนี้ซึ่งชิปปี้ยกให้เป็น safe zone ที่ดีที่สุดในละครเรื่องนี้ พี่นิวเป็นคนที่คอยให้กำลังใจและดูแลฉันตลอดเวลาค่ะทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจมากๆชิปปี้กล่าว บุหลันมันตราเป็นละครที่เต็มไปด้วยความสนุกความตื่นเต้นและสาระเกร็ดประวัติศาสตร์ชิปปี้หวังว่าละครเรื่องนี้จะได้รับความสนใจจากผู้ชม มุมมองของชาวเน็ต บางมุมมองของชาวเน็ตเชื่อว่าการที่ชิปปี้เจ็บตัวถึงขั้นคอเคล็ดอาจเป็นการสร้างกระแสเพื่อเรียกร้องความสนใจจากแฟนๆและทำให้ละครเรื่องบุหลันมันตราได้รับความนิยมมากขึ้น ชาวเน็ตบางส่วนยังวิเคราะห์ว่าการที่ชิปปี้เลือกที่จะเล่นจริงโดยไม่มีสแตนด์อินอาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพและความทุ่มเทให้กับตัวเอง สรุป บุหลันมันตราเป็นละครพีเรียดที่มีความท้าทายและความยากลำบากแต่ชิปปี้ก็สามารถเอาชนะความยากลำบากเหล่านั้นได้ด้วยความสามารถและความทุ่มเทของเธอ ละครเรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากแอ็กชันที่น่าตื่นเต้นความสัมพันธ์อันดีของนักแสดงและสาระเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ชิปปี้หวังว่าละครเรื่องนี้จะได้รับความนิยมจากผู้ชม